วันนี้ก็มารีวิวไมค์ magene นะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย ไมค์ magene นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น C506 นะครับ ไม่ใช่ตัว SE เป็น C506 เฉยๆนะครับ วันนี้จะมาทดลองการปั่นด้วยไมค์ magene กับ smart trainer นะครับ ตัวนี้เรามี smart trainer ก็เอาจักรยานใส่ smart trainer เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาเปิดไมค์นะครับ นี่เปิดไมค์นะครับ ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับในการเปิดไมค์แป๊บเดียวติดแล้ว คราวนี้เราจะปั่นเราก็จะมาดูนะครับว่ามันก็จะ connect กับเซนเซอร์ทั้งหมดเลยครับ ถ้าไม่เจอก็เข้ามาใน Smart Trainer ก็จะมีทั้งรอบขามีตัว power นะครับ อยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ เปิดมามันก็จะ search กันติดเลยนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มี heart rate เดี๋ยวผมใส่ตัว heart rate นิดนึงนะครับ เดี๋ยวหาใหม่สักครู่ ตอนนี้ใส่ตัว heart rate เข้าไปแล้ว heart rate ก็ติดเรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับการปั่นปกติของไมค์ตัวนี้นะ ก็ถ้าจะปั่นทั่วไปก็กดไปที่ road แล้วก็ปั่นไปได้เลยนะครับ แต่คราวนี้เราจะมาที่การปั่นด้วยเทรนเนอร์ ปั่นด้วยเทรนเนอร์จะเข้ามาที่โหมดนี้นะครับ ตัวสีม่วงนี้ Indoor Training นะครับ มันจะมีอยู่ 3 หมวดนะครับ ก็ได้แก่ Training ตัวนี้ จิ้มเข้าไปก็จะมีได้แก่ Target Power Resistance แล้วก็ Grade นะครับ Target Power นี่ก็คือพอกดเข้าไปปุ๊บ มันจะทำการปั่นโดยการตั้งค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ของ power นะครับนี่เช่นเข้าไปอย่างนี้ สามารถตั้งไว้ที่ 70% นะครับ แล้วโหลดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถปั่นไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปั่นดู ตอนนี้ปั่นไปแล้วนะครับ ที่ 70 นะครับ สามารถเพิ่มแล้วก็ลดตรงนี้ได้ กล้องไม่ค่อยชัดเลย อันนี้ 70 นะ สามารถเพิ่ม 71 72 ความหนักอะไรพวกเนี้ย เพิ่มได้นะครับ นี่ก็หน้าจอนี้ก็จะบอก power ที่ปั่นอยู่ มีสีเปลี่ยนไปด้วยครับ อันนี้คือโหมดแรก โหมดแรกเราผ่านไป ก็จะเป็น power สามารถตั้งได้ ปรับเพิ่ม ปรับลดนะครับ ไม่ใช่ก็กดตัวนี้ปิด โอเค ไป โหมดถัดไปของ Training ก็จะเป็น Resistance อันนี้ก็เป็นความฝืด นะครับ ก็จะมีแรงต้าน นะครับ ก็สามารถปั่นไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่พอปั่นเสร็จปุ๊บ เขาก็จะบอกว่า รอบขาเท่าไหร่ กำลังวัตต์เท่าไหร่นะฮะ นี่ก็ถ้าเกิดว่า เบาไปแล้วก็เพิ่ม อย่างนี้เป็น 44 บันไดก็จะหนักอึ้งขึ้นมาทันที นะฮะ จะสามารถดู หน้านี้ได้เหมือนกัน มันก็จะออกกำลังวัตต์ที่ปั่น นะฮะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ โอเคสำหรับ ตั้งค่าความฝืดก็คงจะประมาณนี้ แล้วก็ ยกเลิกไป อันต่อไปก็จะเป็น เกรด นี้ก็คือ ความชันนะครับ ความชัน มันก็จะเหมือนเมื่อกี้คือมันจะหนักไปตามความชันเรื่อยๆ นะครับ สมมุติการปั่น ขึ้นเขาของเรา ความชัน 3% ก็ไปฝึกเอาว่ารอบขาเท่าไหร่ยังไงนะฮะ ก็สามารถเพิ่มขึ้นไป สมมุติว่าความชันที่ 6% ก็จะตุยๆหน่อยตึงๆ นะฮะ ในนี้ก็จะมีบอก power meter ให้พร้อมเลย ว่า ตอนนี้ใช้ไปกี่วัตต์ ปั่นไปกี่วัตต์นะครับ โอเค สำหรับโหมดนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ต่อไปก็จะมาดู โหมดต่อไปก็จะเป็น workout นะครับ โอ้กดผิด โหมดต่อไปก็จะเป็น Workout นะครับ Workout เราก็สามารถโหลดได้ ทำในแอปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการฝึก สมมติว่าเราตั้งชื่อไว้ที่ รอบขา 100 ถึง 110 อีกอันหนึ่งเราจะปั่นแบบ interval นะครับ ก็ลองดูตัวนี้ มันก็จะบอกนะครับว่า มีปั่น warm up เสร็จแล้วก็จะไปปั่นด้วยความหนักเท่าไหร่ สลับกันไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราสามารถกดสตาร์ทได้เลย กดสตาร์ทก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การปั่นเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆ นะฮะมันก็จะบอกแล้วว่า นี่ตัวนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าในกล้อง มันจะมีแถบว่าตอนนี้ปั่นเบาๆก่อนนะครับ แล้วพอผ่านไปเรื่อยๆมันก็จะ ขึ้นไปตามลำดับ ความหนักนะเดี๋ยวจะปั่นไปก่อน นี่ในนี้จะมีแถบบอกอยู่ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ก็ปั่นตามสีมันไปนะครับ สำหรับ ปั่นด้วย ไมค์กับ smart trainer ก็จะประมาณนี้นะ โอเค